สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ ผมสิพามาเบิ่งครับ วิธีการล้างเห็ด อันนี้ผมขูดเรียบร้อยแล้วเด้อครับ อันนี้เป็นเห็ดปวกครับ จะมาเบิ่งวิธีการล้างเห็ดปวกครับ มันมีขี้ดินครับนี่ มีขี้ดิน บัดนี้ถ้าเราไปล้างแบบน้ำธรรมดา มันจะ เฮ็ดให้ ดอกเห็ดแตกครับ อันนี้ผมต้มน้ำร้อนนะครับ ต้มน้ำร้อนเอามาลวกครับ ข้อดี ของการลวกคือ มันเฮ็ดบ่ให้เห็ด เฮ็ดบ่ให้ อันนี้ นี่ครับ อันนี้ก็มีน้ำร้อน ตักออกเลยครับ ลวกพอสักคราวหนึ่งก็ตักออก อย่าลวกโดนครับ มันสิสุก ลวกพอมันเหนียวๆครับ บ่มีแนวตักครับ ก็ ครับ ใส่เลยครับ ประมาณ 1 นาทีนี่ครับ ใส่ไป อันนี้น้ำร้อนนะครับ เราต้มแล้ว บัดนี้เราก็มาเทใส่หม้อครับ อันนี้หลังจากที่ลวกแล้วครับ นี่ สวยเลยครับ นี่เป็นอีกวิธีหนึ่งครับผม พอเราลวกแล้วเราก็ไปแช่น้ำเย็น นี่ครับ แช่น้ำเย็น ตักออกเลยครับ ออกเลย เห็นว่าข้างในมันมีขี้ดินอยู่ครับ ในหม้อจะมีขี้ดิน ดำๆครับ จะเป็นดำๆ จั่งใดก็ ผู้ใดมีแนวคิดแปลกๆครับ แนะนำกันได้ครับ นี่ครับ ถ้าเราเอาไปล้างเลยมันจะเฮ็ดให้ดอกมันแตก ถ้าเรามาแช่น้ำร้อน มันจะเฮ็ดให้ดอกบ่แตกครับ คนจั่งใดก็บ่แตก อันนี้น้ำเย็นครับ เหลืออีกนะครับ เทใส่หมดเลยครับ เป็นอีกวิธีหนึ่งครับ อันนี้ผมเอาเครื่องกาน้ำร้อนครับ ต้ม ต้มพอประมาณ ครับ ถ้าเราเอาไปล้างเลยอะ ดอกมันจะแตก ดอกมันจะแตก มันจะล้างยาก เราก็มาขูด ขูดขามันออก ครับผม ขูดขามันออกนี่ ขูดเอาขี้ดินออก ให้มันหัก เสร็จแล้วเราก็ต้มน้ำร้อน ต้มน้ำร้อนเทใส่ แล้วอันนี้แช่ มันจะ นี่ครับ เนี่ยแช่ออกมาแล้วมันจะแบบ นี่ จากนั้นเราเอาไปล้าง โอเคครับ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับ เพื่อเป็นประโยชน์